เคยรู้สึกกันไหมครับ ว่ายิ่งเราทำงานหนักขึ้นเท่าไหร่แต่ทำไมความรู้สึกมั่นคงในชีวิตกลับไม่เพิ่มขึ้นตามเลย หรือบางทียิ่งหาเงินได้เยอะขึ้น ชีวิตกลับยิ่งวุ่นวายแล้วก็น่ากังวลมากขึ้นไปอีก หลายคนเชื่อนะครับว่าถ้ามีเงินเยอะขึ้น ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเอง แต่ในวันนี้เราจะมาสำรวจกันว่า บางทีปัญหาที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินเลยก็ได้ครับ ลองถามใจตัวเองดูสักนิดนะครับ ว่าถ้าวันนี้มีคนให้เงินเราเพิ่มขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง ชีวิตในอีก ห้า ปีข้างหน้า มันจะดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่าคำถามนี้สำคัญมากเลยนะ เพราะเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเคยมีประสบการณ์ที่รายได้เพิ่มขึ้นแล้ว แต่สุดท้ายชีวิตก็ยังวนกลับมาที่จุดเดิม รู้สึกขาดแคลนเหมือนเหมือนเดิม มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกัน ปัญหาที่แท้จริงมันไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือระบบชีวิตของเราที่ต้องรองรับเงินก้อนนั้นต่างหาก ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าหากระบบชีวิตของเรามันพังอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีเงินเข้ามามากแค่ไหน สุดท้ายมันก็จะไหลออกไปอยู่ดี เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันในประเด็นแรกเลย ว่าทำไมถึงบอกว่า ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ตัวเงิน คือในโลกของความเป็นจริงเนี่ย เงินไม่ได้เข้ามาเพื่อแก้ปัญหานะครับ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเหมือนเป็นลำโพงหรือตัวขยาย สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วให้มันดังขึ้น ชัดขึ้น ถ้าเราเป็นคนที่มีวินัยในการใช้จ่ายอยู่แล้ว พอมีเงินเพิ่มเข้ามา มันก็จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเป็นคนใช้เงินตามอารมณ์อยู่แล้ว การมีเงินเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้เราสร้างหนี้ได้เร็วขึ้นเหมือนกัน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ เงินมันขยายทุกอย่างที่เป็นตัวตนของเรา ถ้าไม่มีวินัย เงินที่มากขึ้นจะเร่งให้เราพังเร็วขึ้นอีก ถ้าไม่มีแผนชีวิตที่ชัดเจน เงินก็จะพาเราหลงทางไปไกลกว่าเดิม และถ้าเราไม่เข้าใจความต้องการของตัวเองจริง ๆ เงินก็จะสร้างความเครียดให้เรามากกว่าที่เคยเป็นซะอีก เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่เราเห็นข่าวคนถูกหวยแล้วชีวิตพังอยู่บ่อยๆ เพราะเงินไม่ได้เปลี่ยนนิสัยคน แต่มันแค่ขยายปัญหาที่ซ่อนอยู่ให้มันชัดเจนขึ้นเท่านั้นเอง ทีนี้เราลองไปดูกันต่อในส่วนถัดไปนะครับ สิ่งที่เรียกว่ากับดักชีวิตมาตรฐาน ซึ่งมันเป็นเหมือนสคริปต์ที่มองไม่เห็นที่คนส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตตามบทนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลย วงจรนี้มันทำงานแบบเงียบๆเลยครับ พอรายได้เพิ่ม เราก็รู้สึกว่าเราสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีขึ้นจริงไหมครับ ค่าใช้จ่ายมันก็เลยเพิ่มตาม พอค่าใช้จ่ายเพิ่ม ภาระผูกพันต่างๆ ก็ตามมา และเมื่อภาระมันหนักขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่สวนทางและลดลงอย่างน่าใจหายก็คือ อิสระในชีวิต มันเหมือนการวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าที่ไม่มีวันถึงเส้นชัย ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย แต่กลับไม่ได้ไปไหนเลย และนี่คือกลไกทางอารมณ์ที่ขับเคลื่อนกับดักนี้ครับ หลายครั้งที่เราอัปเกรดการใช้จ่าย มันไม่ได้ทำไปเพื่อความสุขที่แท้จริงของตัวเอง แต่เราทำไปเพื่อสายตาของคนอื่น เพื่อที่จะไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าใครในสังคม และนี่คือผลลัพธ์ที่น่าเศร้าที่สุดของเรื่องนี้ครับ คือการที่เราหาเงินได้มากขึ้นแท้ๆ แต่ความรู้สึกมั่นคงและความเบาสบายในชีวิตกลับไม่เคยเพิ่มขึ้นตามเลย มีแต่ความเหนื่อยและความกังวลที่มันมากขึ้นเป็นเงาตามตัว แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้ยังไงล่ะ คำตอบคือการเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเงินใหม่ทั้งหมดครับ เราต้องเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้ มันต้องมีงานที่ต้องทำ นี่คือพื้นฐานการเงินที่สำคัญที่สุด แต่แปลกที่กลับไม่มีใครเคยสอนเราในโรงเรียนเลยครับ เงินทุกบาทต้องถูกแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจน หนึ่ง คือเงินเพื่อความอยู่รอดสำหรับปัจจัยพื้นฐาน สอง คือเงินกันพลาด หรือที่เราเรียกว่าเงินสำรองฉุกเฉิน สาม เงินสร้างอนาคตเพื่อการลงทุนและเติบโต และสุดท้าย สี่ คือ เงินเพื่อความสุขสำหรับให้รางวัลชีวิต และนี่คือกฎเหล็กข้อเดียวที่ห้ามทำลายเด็ดขาด ก็คือ ห้ามใช้เงินเหล่านี้แทนกัน ความพังพินาศทางการเงินทั้งหมดในชีวิตคนเรา เริ่มต้นจากจุดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ คือการที่เราดึงเงินสร้างอนาคตมาจ่ายเพื่อความสุขระยะสั้นในปัจจุบัน มันเหมือนกับการเอาเงินเก็บเพื่อดาวน์บ้าน ไปซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งมันคือการทำลายอนาคตเพื่อความสุขเพียงแค่ชั่ววูบเดียว มาถึงตรงนี้เรามาลองนิยามคำว่าความมั่งคั่งกันใหม่นะครับ เพราะเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจคำนี้ผิดไปมากทีเดียว ความมั่งคั่งที่แท้จริง มันไม่ใช่สิ่งของที่เรามีครับ ไม่ใช่รถหรู ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ แต่มันคือเวลา คือจำนวนเดือนหรือปีที่เราสามารถหยุดทำงานได้ โดยที่ชีวิตยังดำเนินต่อไปได้ปกติ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ก็คืออิสระที่เราจะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ต่างหาก ลองหยุดถามตัวเองด้วยคำถามนี้อย่างจริงจังดูนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ต้องหยุดทำงานกระทันหัน เป็นเวลา สาม เดือน จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา คำตอบของคำถามนี้จะบอกระดับความมั่งคั่งที่แท้จริงของเรา ได้ดีกว่าตัวเลขในบัญชีธนาคารเสียอีกครับ เมื่อเราเข้าใจทุกอย่างแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะสร้างระบบที่แข็งแกร่งพอ ที่จะปกป้องเราจากความผิดพลาด และความวุ่นวายต่างๆ ได้ยังไง บทบาทที่สำคัญที่สุดของเงินสดสำรอง หรือเงินกันพลาดเนี่ย มันไม่ใช่การทำให้เรารวยนะครับ แต่มันมีไว้เพื่อซื้อเวลาให้เราได้ตั้งสติในยามวิกฤต มันเหมือนกับการมีถุงลมนิรภัยในรถยนต์นั่นแหละครับ เราไม่ได้หวังว่าจะต้องใช้มัน แต่การมีมันไว้ก็ช่วยให้เราอุ่นใจ และกล้าเดินทางไปข้างหน้า เพราะว่าคนที่ไม่มีเงินสดสำรอง จะสูญเสียอำนาจในการต่อรองกับชีวิตไปเลยครับ พวกเขาจะถูกบังคับให้ต้องตัดสินใจทันที อาจจะต้องยอมรับข้อเสนอที่ไม่เป็นธรรม หรือต้องขายทรัพย์สินในราคาขาดทุน เพราะไม่มีทางเลือกอื่น ซึ่งการตัดสินใจที่มาจากความกลัว เกือบทั้งหมดมักนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายเสมอ ความฉลาดหรือแรงจูงใจไม่ใช่คำตอบของการเงินที่ดีครับ เพราะเราไม่สามารถมีวินัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอก แต่ระบบที่ดีต่างหากที่จะทำงานให้เราโดยอัตโนมัติ แม้ในวันที่เราหมดแรงหรือขี้เกียจที่สุดก็ตาม ระบบที่ดีคือระบบที่แยกเงินตามหน้าที่ทั้ง สี่ ประเภทโดยอัตโนมัติ ทันทีที่เงินเดือนเข้า มันจะสร้างกลไกที่ทำให้เราใช้จ่ายน้อยกว่าที่หามาได้เสมอ และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันทำให้การทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องง่าย และการทำสิ่งที่ผิดเป็นเรื่องยาก โดยที่ไม่ต้องอาศัยพลังใจของเราในทุกๆวัน และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ครับ เป้าหมายสูงสุดของการจัดการเงิน ไม่ใช่การทำให้เราดูร่ำรวยในสายตาคนอื่นนะ แต่คือการสร้างความรู้สึกมั่นคงจากข้างใน เป็นความรู้สึกที่เราสามารถนอนหลับได้อย่างสนิทใจ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนจะจบลง อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้กลับไปคิดกับตัวเองเงียบๆนะครับ ถ้าวันนี้เลือกได้ว่าจะแก้ไขระบบการเงินของตัวเองแค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น คิดว่ามันคือเรื่องอะไร